ในสมอง เนี่ยต้องคอยนวดนะ เนี่ยเอาไว้ต้องหาเครื่องนวดนะหาเครื่องนวดมันนวดคอนะ เพราะว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ ก็ต้องมี เครื่องนวด อย่างทุกวันนี้อาตมาก็อาศัยเครื่อง แม้แต่เนี่ยเก้าอี้ นี่มันก็นวดนะ แล้วมันทำให้หลังตรง อย่างนั้นเรานั่งหลังงอหลังค่อม สุดท้ายเราก็เป็นคน หลังค่อม พอแก่แล้วเราก็ เดินหลังค่อมเป็นคนแก่ คนแก่ คนที่หลังค่อม จะแก่ไวนะ แก่เลยอย่างพวกเรานั่งนะ ใครนะ อ๋อ อย่างลุงชั้นอย่างเงี้ยรู้จักไหมลุงชั้น เนี่ยลุงชั้นเนี่ยที่เขามา ทำวัด นั่นแหละ ตอนนี้เขาก็หลังค่อม เนี่ยเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสมาก็จะหาเก้าอี้ มาให้พวกเราได้ ใช้กันเนี่ยแบบเนี้ยดีนะ แต่มาว่า ทำให้เรานั่งหลังตรง หลังตรง เราก็พิงได้เลย พิงไม่งั้นมันก็จะ เพราะมันก็จะค่อยๆงอไป มาสะสมนะ โดยที่เราไม่รู้ตัว กว่าจะรู้ตัวเราก็ กลายเป็นคนกระดูกงอ กระดูกโค้น เราแก้ยาก แก้ยากเพราะมันสะสมมาหลายปี แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราใช้ เครื่องนี้มันช่วย เรานั่งพิงไปเลยมันไม่หักหรอก ไม่หัก เนี่ยแล้วมันก็แก้ปวดหลัง ปวดหลัง เรานั่ง สบายเลยนะ ไม่งั้นเราก็ต้องเกร็งพอเกร็งมากๆเนี่ย บางทีเส้นมันยึด เส้นยึดเส้นตึงเส้น อย่างนี้เราปล่อยตัวได้ ไม่ต้องไป นะเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ ต้นเหตุเพราะอะไร ต้นเหตุเพราะหนึ่ง เรื่องการกิน เรากินพวก เนื้อสัตว์อะไร กินพวกของมันๆหรือว่า กินพวก น้ำตาลพวกสารเคมีเยอะ มันก็ทำให้ ปวดขาได้ แล้วก็อีกอย่างก็คือ ที่เราไม่ได้นวดมันเนี่ยร่างกายเราต้องคอยนวด คอยนวดบ่อยๆนวดแล้วเส้นมันก็ไม่แข็งไม่ยึดถ้าเราไม่นวดนะ มันจะแข็ง เส้นมันจะแข็ง เราก็ต้องไปหาหมอนวด เนี่ย ถ้าไม่จำเป็นเราก็ พยายาม นวด หรือว่าบริหารร่างกาย หรือทำกายภาพบำบัด อย่างแม่ชีสุดา หมอก็บอกให้ทำ กายภาพบำบัด นะมันก็จะทำให้เรามีเส้นไม่แข็งเส้นไม่ยึดอะไร แล้วเราก็จะไม่ปวดไม่เจ็บ นะเราต้องทำบ่อยๆทำทุกวัน นะแล้วเราก็จะ แข็งแรงไม่เจ็บไม่ปวด วันนี้ก็พอสมควรจะเลย สัพเพสัตตา ตานังปริย จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกัน รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด เมตตา แผ่ไปสู่สัตว์ ปวงด้วยอาการแปดนี้ ด้วยการเว้นความบีบคั้น ไม่บีบคั้นสัตว์ทั้งปวงหนึ่ง ด้วยเว้นการฆ่า ไม่ฆ่าสัตว์ทั้งปวงหนึ่ง ด้วยเว้นการทำให้เดือดร้อน ไม่ทำสัตว์ทั้งปวงให้เดือดร้อนหนึ่ง ด้วยเว้นความย่ำยี ไม่ย่ำยีสัตว์ทั้งปวงหนึ่ง ด้วยการ ไม่เบียดเบียนสัตว์ ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่ เวรอย่าได้ จงเป็นผู้มีสุข อย่ามีทุกข์หนึ่ง จงมีตนเป็นสุข อย่ามีตนเป็นทุกข์หนึ่ง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ไมหังมาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ คารุอุปชาอาจริยาคุณังอหังวันทามิ นะ หมาทำไมเห่า มีใครมา มีคนมา นะ เดินทางโดยปลอดภัยนะ ไม่เลิกจะได้ไม่มืดนะ เดิน จะได้ ปลอดภัย ถ้าเลิกมืดเลิกค่ำก็อันตรายนะ อันนี้ก็ไม่ต้องใช้ไฟฉาย พวกเราก็จะได้ไป พักผ่อนกัน เรื่องก็ค่อยๆเดินนะ นะ อย่าไปทำงานหนักนะ จะปิดไฟข้างหลังด้วย แล้วก็ พักผ่อน มันมีไม้เท้านะ ใช้ไม้เท้า เวลาเดิน การล้มนะ การเลื่อนการล้ม ปิดพัดลม ปิดไฟก็ได้นะ ปิดไฟ นะเราก็ มา พบกันนะ พบกัน ก็ดีกว่า ไม่ได้พบกัน เรา มา พบ บัณฑิต มาคบ กับกัลยาณมิตรนะ <coughs> เราก็มีมิตรดีนะ มีมิตรดี เป็น มิตรที่ดี อันเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิด นาริษยา เหมือนเกลือดีมีน้อย ด้อยราคา ยังดีกว่าน้ำเค็ม เต็ม ทะเลนะ ก็ถือว่า เรา เป็น มิตรที่ดี เป็นญาติกันนะ ครูบาก็มา ตามหาญาติ เป็น ญาติธรรม เป็นญาติทางธรรม นะ แม้จะไม่ใช่ญาติทางสายเลือด แต่ก็เป็น ญาติ สายธรรม โยม ไทย โยมไทเทอร์ ไทย นี่ก็ <coughs> โยมไทเทอร์จอน บอกว่าครูบาครับเมื่อไหร่จะมาช่วยหมูเด้ง ที่เชียงใหม่บ้างครับ ก็ มีโอกาสนะก็จะไป นะ ไปหลายๆที่ นะไป หลายๆแห่งนะ ที่เชียงใหม่ นะครูบาก็เคยไป นะแล้วก็ เคยไป จำพรรษาอยู่ ที่อำเภอ แม่แตง อยู่ที่ จังหวัดเชียงใหม่นะ อยู่บนดอย นะ ที่ ป่าแปะนะ ป่าแปะ นะอำเภอแม่แตง จังหวัด เชียงใหม่ นะครูบาก็ ไปอยู่ เชียงใหม่นะ หลายปีนะหลายปี ก็ ไป เข้าพรรษา ไปจำพรรษา นะ ตอนนี้ ครูบาก็มาอยู่ที่ จังหวัดตากนะ อยู่ที่จังหวัดตาก นะ อยู่ที่ สำนัก ปฏิบัติธรรม สวนแก่นตะวัน สวนแก่นตะวัน อยู่ที่ คลองห้วยสา ตำบล หนองบัวใต้ อำเภอเมือง จังหวัด ตาก นะ จังหวัดตาก ก็อยู่ ภาคเหนือตอนล่าง ตอนล่าง ถ้ามีโอกาสก็จะ ไปจาริกไปธุดงค์ ไป ช่วย ผู้ประสบภัย ไปช่วย ผู้ ตกทุกข์ได้ยาก นะ นะเราก็ ช่วยกันนะ เรามีน้ำใจ นะมีน้ำใจ สาธุ มีโยมก็ มีน้ำใจนะ ส่ง ดาวนะ มาให้ ส่งดาวมาให้ นะ103ดวงนะ ก็อนุโมทนานะ กับ ญาติโยมนะที่ บริจาค นะหรือให้ของขวัญ นะ ก็ ถือว่า นะเป็น น้ำใจ นะหรือ นะเป็น บุญ นะเป็นบุญ นะ ครูบาก็จะได้นำ ของขวัญ นะหรือดาวนะ ที่ส่ง ดาว มาให้ ดูก่อน